ตำนานปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง ปีศาจไก่และปีศาจพิณ ซูต๋าจี่ หญิงงามล่มเมือง จิ้งจอกเก้าหางถือเป็นปีศาจที่มีต้นกำเนิดอยู่ในแถบเอเชีย พบได้ทั้งในประเทศจีน ญี่ปุ่นและเกาหลี พวกมันมีความเฉลียวฉลาด เจ้าเล่ห์ เชี่ยวชาญในการแปลงร่างเป็นหญิงงาม เข้าใกล้เหล่าบุรุษผู้ทรงอำนาจ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนหรือภัยพิบัติแก่บ้านเมือง สำหรับในประเทศจีนมีตำนานเรื่องเล่า ชื่อว่าฮ่องสิน เล่าขานเกี่ยวกับหญิงงามล่มเมือง ซึ่งเชื่อกันว่า แท้จริงแล้วคือปีศาจจิ้งจอกแปลงกายมา ตำนานเล่าว่า พระเจ้าโจ้วอ๋องเห็นรูปปั้นของเทพธิดาหนี่หวา แล้วเขียนกลอนที่หยาบโลนต่อรูปปั้นของนาง ในทำนองที่ต้องการมาเป็นภรรยา เทพธิดาหนี่หวาโกรธจัดจึงส่งปีศาจจิ้งจอก ปีศาจพิณและปีศาจไก่ มาทำลายพระเจ้าโจ้วอ๋อง หลังจากที่พระเจ้าโจ้วอ๋องเห็นรูปปั้นของเทพธิดาหนี่หวา ก็สั่งให้เหล่าขุนนางตามหาหญิงงามที่เหมือนกับเทพธิดาหนี่หวา และได้พบกับซูต๋าจี่ ซึ่งเป็นบุตรสาวของเจ้าเมืองแคว้นซู นางจึงถูกส่งตัวมาที่วังทันที ซึ่งในระหว่างการเดินทางนั่นเอง ปีศาจจิ้งจอกก็ลอบสังหารซูต๋าจี่ แล้วแปลงกายเป็นนางเข้าวังไปพร้อมกับปีศาจพิณและปีศาจไก่ที่ปลอมเป็นหญิงรับใช้ ความงดงามของซูต๋าจี่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าโจ้วอ๋องมาก นางใช้มารยาและเสน่ห์ของอิสตรีล่อลวงให้พระเจ้าโจ้วอ๋องเกลียดค้าน ลุ่มหลงในสตรี จัดงานเลี้ยงหรูหราฟุ่มเฟือย ไม่ออกว่าราชการ ขูดรีดประชาชน ที่ร้ายกว่านั้นคือผู้ใดที่โต้แย้งจะถูกลงโทษ ทำให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย เหล่าเทพเซียนไม่อาจทนเห็นผู้คนบาดเจ็บล้มตายได้อีก จึงส่งลูกศิษย์รวมถึงเทพเซียนมาช่วยเหลือชาวบ้าน นำกองทัพบุกโจมตีและโค่นล้มพระเจ้าโจอ๋องได้เป็นอันสำเร็จ ส่วนปีศาจจิ้งจอก ปีศาจพิณและปีศาจไก่ ก็ถูกส่งตัวให้กับเทพธิดาหนี่หวา แม้ปีศาจทั้งสามจะบอกว่าทำตามคำสั่ง แต่เทพธิดาหนี่หวาบอกว่าสั่งให้ทำลายแค่พระเจ้าโจอ๋อง แต่กลับทำให้คนบริสุทธิ์จำนวนมากต้องเดือดร้อนไปด้วย จึงสั่งลงโทษทั้งสามด้วยความตาย ทว่ามีเพียงปีศาจจิ้งจอกที่สามารถหลบหนีจากการลงโทษไปได้ ในภายหลังผู้คนเชื่อว่า ปีศาจจิ้งจอกตัวนี้ยังคงหลบหนีไปก่อความเดือดร้อนตามประเทศต่างๆ ในร่างของหญิงงาม จากตำนานนี้ทำให้ผู้คนถกเถียงกันว่า จิ้งจอกเป็นเทพเจ้าที่พวกเขาควรเคารพกราบไหว้ หรือเป็นปีศาจเจ้าเล่ห์ที่ควรอยู่ให้ห่างไว้ คำสาปของยักษ์นนทการ กับกำเนิดของทรพีควายอกตัญญู สำนวน ลูกทรพี และวัดรอยเท้า มีที่มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ เรื่องราวเริ่มต้นจากยักษ์ที่ชื่อนนทการ ซึ่งมีหน้าที่เฝ้าประตูกำแพงในอุทยานของพระอิศวร หลงรักนางฟ้าที่เก็บดอกไม้ถวายพระอิศวร นนทการก็เลยหยิบดอกไม้ปาใส่นางฟ้า แต่ปรากฏว่านางฟ้าไม่พอใจและเอาไปฟ้องพระอิศวร พระอิศวรจึงลงโทษให้นนทการไปเกิดใหม่เป็นควาย ชื่อทรพา ทั้งยังสาปให้ต้องตายด้วยฝีมือของลูกที่เป็นตัวผู้ นนทการจึงไปเกิดใหม่เป็นพญาควายเผือกทรพา ร่างกายกำยำ นิสัยดุร้าย มีบริวารเป็นควายตัวเมียห้าพันตัว อาศัยอยู่ในป่าอย่างสุขสบาย ทรพารู้เรื่องคำสาปดี จึงขวิดลูกที่เป็นตัวผู้ให้ตายหมดทุกตัว ทว่ามีควายตัวเมียตัวหนึ่งแอบไปตกลูกในถ้ำ เป็นตัวผู้ ตั้งชื่อให้ว่าทรพี มันขอให้เทวดาในถ้ำช่วยคุ้มครองทรพี เหล่าเทวดาเกิดความสงสาร จึงไปอาศัยอยู่ในเขาทั้งสองข้าง และขาทั้งสี่ข้างของทรพี ทั้งยังให้รับพรให้มีพละกำลังมหาศาล ทรพีเติบโตขึ้นมาโดยรู้เรื่องความโหดร้ายของทรพาผู้เป็นพ่อ มีนิสัยชอบวัดรอยเท้าของตน กับรอยเท้าของทรพาอยู่เสมอ จนกระทั่งวันที่รอยเท้าของทั้งสองมีขนาดเท่ากัน ทรพีก็ไปท้าสู้และเอาชนะได้สำเร็จ ทำให้ทรพาเสียชีวิตตามคำสาปแช่ง เมื่อคำสาปสิ้นสุดลง ทรพาก็กลับมาเป็นยักษ์เฝ้าประตูดังเดิม ส่วนทรพีก็ลำพองใจในความเก่งกาจของตัวเอง จึงเดินทางไปท้ารบกับพระอิศวร ซึ่งพระอิศวรก็ไม่พอใจ บอกให้สู้ชนะพญาพาลีให้ได้ก่อน แล้วจึงมาสู้กับตน นอกจากนี้พระอิศวรยังได้สาปแช่งว่า หากทรพีตาย มันจะไปเกิดใหม่เป็นยักษ์ชื่อมังกรกัน และตายด้วยศรของพระราม ทรพีได้ฟังก็ไม่มีความเกรงกลัวใดๆ ไปท้าสู้กับพาลีทันที พาลีกับทรพี สู้กันที่ถ้ำเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน ก็ไม่รู้แพ้รู้ชนะ พาลีจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าทำไมทรพีถึงเก่งกาจได้เช่นนี้ มีเทวดาประจำองค์ให้ความช่วยเหลือหรือไม่ ทรพีตอบกลับไปอย่างทะนงตนว่า ข้าเก่งของข้าเองไม่ใช่เพราะใคร เทวดาที่คุ้มครองทรพีได้ยินก็ไม่พอใจ จึงออกจากเขาและขาของมันไปเสียหมด ทำให้ทรพีพ่ายแพ้ และสิ้นชีพด้วยฝีมือของพาลี เป็นไปตามคำสาปแช่งของพระอิศวร ภายหลังเรื่องราวของทรพี จึงกลายเป็นสำนวนตำหนิคนอกตัญญู ที่ไม่รู้จักบุญคุณคน หรือเนรคุณผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนไม่ดี ตำนานผีญี่ปุ่น ยายเทอร์โบ ยายสปีด ผียายแก่ วิ่งไล่ตามรถด้วยความเร็วสูง จนทำให้คนขับเสียชีวิต ยายเทอร์โบ หรือที่คนไทยเรียกว่า ยายสปีด เป็นผีญี่ปุ่น ที่มีลักษณะเป็นหญิงชรา ผมขาวหมดโพลน ดูภายนอกเหมือนคุณยายทั่วไป แต่มันเป็นผีที่สามารถวิ่งไล่ตามรถที่มีความเร็วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ตำนานเล่าว่า ชายคนหนึ่งขับรถเข้าอุโมงค์ ใกล้กับภูเขาร็อกโคะตอนกลางคืนคนเดียว จู่ๆก็ได้ยินเสียง เหมือนมีคนเคาะกระจก ชายหนุ่มหันไปมองตามที่มาของเสียง และพบว่า หญิงชราคนหนึ่ง กำลังวิ่งอยู่ด้านข้าง ควบคู่ไปกับรถของเขา ที่ขับด้วยความเร็วกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยสีหน้าที่น่ากลัว ชายหนุ่มเผลอไปสบตากับเธอเข้า และจู่ๆก็รู้สึกเหมือนควบคุมร่างกายไม่ได้ รถที่แล่นมาด้วยความเร็วสูงจึงชนเข้ากับข้างอุโมงค์ ประสบอุบัติเหตุร้ายแรง บางก็ว่าเสียชีวิต บางก็ว่ารอดมาได้ แต่อาการสาหัสมาก ตอนแรกยายเทอร์โบปรากฏตัวเฉพาะที่บริเวณอุโมงค์ ใกล้กับภูเขาร็อกโค จังหวัดเฮียวโงะ ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ภายหลังก็มีผู้พบเห็นผีตนนี้ไปทั่วญี่ปุ่น จึงสันนิษฐานว่ามันไม่ยึดติดกับสถานที่ และคนขับขี่ทุกคนก็สามารถพบเจอมันได้ การปรากฏตัวของยายเทอร์โบในหลายๆพื้นที่มีความแตกต่างกัน บางก็ว่าเป็นเพื่อนของผียายเทอร์โบ แต่บางตำนานก็บอกว่าเป็นผีตัวเดียวกัน แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ เช่น ยายเทอร์โบที่ถือลูกบาสเกตบอล มันจะโยนลูกบาสใส่คนขับให้เสียสมาธิ หรือทำให้คนขับขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม จากแรงกระแทกของลูกบาสที่โยนใส่หัว แต่ถ้ารับลูกบาส รถก็จะเสียการทรงตัว ทำให้รถล้มอยู่ดี หรือยายเทอร์โบ ที่แบกโลงศพไว้บนหลัง มันจะหาจังหวะดึงคนออกจากรถ แล้วยัดเข้าไปในโลง จากนั้นก็เอาไปฝังทั้งเป็น แต่ตำนานของยายเทอร์โบ มีที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ มันมาปรากฏตัวในประเทศไทยด้วย ชื่อว่า ยายสปีด ซึ่งมีลักษณะภายนอกและการปรากฏตัวไม่แตกต่างกันเลย แต่จริงๆแล้ว ยายสปีดไม่ใช่ผีไทยหรือผีญี่ปุ่น ที่มาปรากฏตัวที่ประเทศไทยแต่อย่างใด เรื่องมันมาจากการที่นักศึกษาคนหนึ่ง รู้จักเรื่องผียายเทอร์โบ ก็เลยเอาไปเล่าให้รุ่นน้องฟัง และเปลี่ยนชื่อเป็นยายสปีด แต่รุ่นน้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่รุ่นพี่เจอมาจริง ก็ได้เล่าต่อๆกันไป จนกระทั่งมีคนนำไปเล่าในรายการผีชื่อดัง ออกอากาศทั้งประเทศ ผู้คนจึงเข้าใจไปว่า ยายสปีดเป็นผีที่มีตัวตน อยู่ในประเทศไทยจริงๆ